ก็ผ่าน week แรกกันมาแล้วนะคะสำหรับเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Coachella 2025 ที่ในปีนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม โดยการขนทัพศิลปินดังระดับโลกมาเต็มทุกเวที ที่พูดเลยว่าถ้าไม่เจ๋งจริงเนี่ยไปงานนี้ไม่ได้นะคะ เพราะนอกจากจะต้องสะกดคนดูหน้างานหลักแสนคนให้อยู่หมัดแล้ว ยังต้องส่งพลังไปให้ถึงแฟนๆทั้งบ้าน ที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกอีกต่างหาก เรามาดู 5 อันดับของศิลปินที่ถูกพูดถึงในโซเชียลมากที่สุดใน week แรกของงานนี้กันค่ะ อันดับที่ 5 Lady Gaga แน่นอนว่างานใหญ่ขนาดนี้แถมโชว์ของเธอยังเลิศปังอลังการอีก โซเชียลจะพลาดที่จะชื่นชมตัวแม่ตัวมัมอย่าง Lady Gaga ไปได้ยังไงใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าการแสดงของเธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดง แต่ยังแฝงไปด้วย Easter egg เยอะแยะมากมาย ที่ทำให้แฟนๆ หรือชาว Little Monster เนี่ยย้อนกลับไปนึกถึงวันวาน ไม่ว่าจะเป็นชุด Performance หรือแม้แต่การเล่าเรื่องราวประกอบเพลง ซึ่งมันทำให้แฟนๆ ลุ้นกันค่ะว่าเพลงต่อไปแม่จะมาแนวไหน อย่างโชว์เปิดที่ทำเอาคนดูตะลึงและพูดกันอย่างล้นหลามด้วยเพลง Abracadabra เพลงจากอัลบั้มเต็มล่าสุด ไหนจะการเปลี่ยนชุดที่นับไม่ถ้วนอีก นอกจากนี้ยังมีเพลง Bad Romance ที่เธอเนี่ยใช้แสดงปิด ทำเอาทั้งเธอและแฟนๆ เนี่ยต่างร้องไห้ดีใจกับการกลับมาในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นการ comeback ครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 5 ปีของเธอเลยก็ว่าได้ค่ะ แถมพลังเสียงของเธอเนี่ยยังทรงพลังไม่มีตก สมกับการเป็น Mother Monster ระดับตำนานที่สามารถสะกดคนดูได้จริงๆเลยนะคะ อันดับที่ 4 โรเซ่ คาดว่าตอนนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังเลื่อนดู line up ของงานกันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ไม่ต้องตกใจกันค่ะ เพราะเจ้าโรเซ่ของเราเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นแสดงในปีนี้ แต่การที่เธอถูกพูดถึงในโซเชียลมากเป็นอันดับที่ 4 ของงาน นั่นก็เพราะความเป็น supporter เบอร์หนึ่งของเธอ จะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยตามให้กำลังใจลิซ่าและเจนนี่ทั้ง 2 วันแบบติดขอบเวทีเลย แถมยังเต้นและ enjoy กับโชว์ของสองสาวแบบสุดๆ เรียกได้ว่าถ้ามีรางวัลนัก support เบอร์หนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเจ้าโรเซ่คนนี้ นอกจากนี้เธอยังมีการแสดงออกที่แสนจะน่ารักน่าเอ็นดูอีกต่างหากค่ะ เพราะเธอเนี่ยได้เจอกับคุณแม่ของลิซ่าและโผกอดกันอย่างสนิทสนม พร้อมทั้งหอบดอกไม้ช่อโตมาให้ทั้งลิซ่าและเจนนี่อีกต่างหาก ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ขณะที่เธอกำลังชมการแสดงของ Lady Gaga ในตอนที่คุณแม่เนี่ยเล่นเพลง Die with a Smile ที่ร้องร่วมกับบรูโน่มา เธอก็พยายาม FaceTime หาบรูโน่เพื่อให้เขาได้ชมการแสดงของแม่กาก้า แต่ไร้การตอบรับค่ะ จนชาวเน็ตเนี่ยแซวว่าบรูโน่น่าจะหลับไปแล้ว อันดับที่ 3 เจนนี่ แน่นอนว่านาทีนี้ต้องมีแต่คนที่อยากทำเล็บทำผมเหมือนกับเจนนี่ใช่ไหมคะ เพราะเธอเนี่ยฮอตสุดๆแบบประหลอดแตกไปเลย และก็ทำเอาบริษัทหน้าใหม่จะต้องจารึกกันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเธอคือศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรก ที่ได้ขึ้นแสดงที่เวที Outdoor Theater ในงาน Coachella พูดได้เลยว่าความฮอตของเธอเนี่ยทำเอาเวทีลุกเป็นไฟกันเลยค่ะ ซึ่งงานนี้เนี่ยเธอได้ขนเพลงฮิตมาแบบจัดเต็ม สาดความมันกันแบบไม่มีกั๊ก เรียกได้ว่าชีเสิร์ฟแบบจุกๆ ทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งแรป ครบจบในคนเดียว ทำเอาแฟนๆ เนี่ยแดนซ์กันกระจายเลยค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ โชว์ของเธอเนี่ยยังคุมธีมสีแดงเช่นเดียวกับอัลบั้มเดี่ยวอย่าง Ruby อีกต่างหาก มันก็ยิ่งทำให้คนดูเนี่ยอินไปกับเพลง และเข้าถึงตัวตนของเธอที่ต้องการจะสื่อออกมามากยิ่งขึ้นค่ะ ไหนจะความ charisma และเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธออีก ทำเอาแฟนๆเนี่ยตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมยังตกคนเข้าด้อมได้อีกนับไม่ถ้วน ทำเอายอด stream เพลงในทุกแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้นทุกวันแบบไม่มีพักเลยค่ะ อันดับที่ 2 ENHYPEN เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของ ENGENE ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่หนุ่มๆเนี่ยได้ขึ้นแสดงที่งาน Coachella แต่กลับได้รับคำชมกลับมาอย่างมหาศาล อย่าง Billboard เนี่ยก็ได้กล่าวถึงการแสดงครั้งนี้ว่า ENHYPEN สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการแสดงครั้งแรกที่ Coachella และพวกเขาเป็นบอยแบนด์ K-POP ที่เร็วที่สุดที่ขึ้นเวทีนี้ แถมพวกเขายังสามารถดึงดูดผู้ชมได้ตลอดทั้งคอนเสิร์ตด้วยเพลงฮิตติดชาร์ตอย่างต่อเนื่อง ทางด้าน GQ ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นของพวกเขา ในบทความที่มีชื่อว่า ENHYPEN โดดเด่นในงาน Coachella ด้วยชุด Prada สไตล์คาวบอยที่สั่งทำพิเศษ พร้อมทั้งบอกว่าเข้ากันได้อย่างลงตัวกับบรรยากาศอิสระของงาน Coachella และยังช่วยเน้นย้ำถึงพลังอันล้ำสมัยของ ENHYPEN อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้พวกเขายังถูกพูดถึงในโซเชียลอีกนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็กวง หรือแฮชแท็กส่วนตัวของ member แต่ละคน เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์คลื่นลูกใหม่สู่สายตาชาวโลกได้อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ อันดับที่ 1 ลิซ่า แน่นอนว่าอันดับที่ 1 จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากสาวสวยมากความสามารถอย่างลิซ่าลลิสามโนบาล ที่กลับ Coachella มาครั้งนี้ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะหยุดความปังของเธอได้เลยค่ะ เพราะกลับมาคราวนี้เนี่ยเธอได้สร้างตำนานไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของโชว์ที่เธอเนี่ยได้ทำออกมาในธีมเกม แล้วก็จะมีการเลือกตัวละครที่ออกมาโชว์ พูดเลยว่าพี่สาวคิดได้ยังไงกัน เพราะมันโคตรจะเลิศ ส่วนตัวละครก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล ก็คือแก๊งสาวๆทั้ง 5 Alter Ego ของเธอนั่นแหละค่ะ ทำเอาโชว์ 55 นาทีเนี่ยเร็วเหมือนกระพริบตาเดียว เพราะเธอเสิร์ฟให้แฟนๆแบบครบทุกรสชาติ น่าติดตามมากๆ จนไม่สามารถกระพริบตาได้เลยสักวินาทีค่ะ เพราะกลัวว่าจะพลาดช็อตเด็ดและจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง นอกจากนี้เธอยังถูกกล่าวถึงใน X เป็นอันดับหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ Coachella อีกด้วย เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเธอเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นศิลปินไทยที่ได้ขึ้นแสดงในเวทีระดับโลก แต่เธอคือศิลปินสากลที่สร้างผลงานผ่านอัตลักษณ์ของตนเองและได้รับการยอมรับกันแบบทั่วโลกจริงๆค่ะ ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับศิลปินทุกท่านที่ได้create การแสดงแบบเลิศๆปังๆ ให้พวกเราแฟนๆได้ชมกันอย่างจุใจนะคะเหลืออีก week นึงแล้วสำหรับเทศกาลดนตรี Coachella มารอดูกันค่ะว่าศิลปินท่านไหนจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆกันอีกบ้าง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจและส่งเสียงเชียร์ดังๆให้กับศิลปินทุกท่านนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ